สนับสนุนโดย
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถามคุณกุ๊กนิดนึงครับว่าทำงานมาจนถึงวันนี้แล้วคุณกุ๊กคิดว่าคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยเขาควรมีคุณสมบัติแบบไหนฮะ
สิ่งแรกเลยอะค่ะมองว่างานทุกอย่างเราต้องมีวินัยงานนะคะ
ครับ
อาจารย์ต้องมีวินัยกับตัวเองให้มากที่สุดเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะคะทำงานประจำอะค่ะเราไปทุกวันเราไม่มีข้อแม้เราไม่มีวันหยุดเราหยุดตามงานที่บริษัทเขาจ้างมาแต่พอมาทำงานส่วนตัวค่ะก็มองว่าเรารับผิดชอบสูงเรามีวินัยงานแต่พอมาทำกิฟฟารีนถ้าเราไม่มีวินัยงานนะคะก็คือเราก็ไม่สำเร็จเช่นกันค่ะ
ครับเราก็ต้องมีวินัยแน่นอนที่สุดนี่คือคุณสมบัติเลย
ค่ะ ค่ะเพราะไม่เคยบังคับเราอะค่ะเราต้องบังคับตัวเองอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ และตั้งแต่ทำกิฟฟารีนมาจุดเปลี่ยนแล้วล่ะเปลี่ยนจากเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งมามีธุรกิจส่วนตัวแต่เป็นธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนเนี่ยได้รับอะไรจากธุรกิจของกิฟฟารีนไปแล้วบ้างครับ
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะก็มองว่า
สิ่งที่ได้รับครับ
ครอบครัวค่ะเริ่มมีความสุขมากขึ้นรายได้เราสามารถส่งต่อให้กับมรดกลูกคนแรกได้อะค่ะอาจารย์แล้วก็มองว่าตรงนี้อะค่ะ ลูกอยากได้อะไรเราก็สามารถหาให้ได้เหมือนกับครอบครัวอื่นเขานะคะแล้วก็ตัวเองก็ ในเรื่องของการทำงานรู้สึกว่า มีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาจะไปไหนก็ไปได้อย่างเช่นเราอยากจะไปเที่ยวเราก็สามารถที่จะไปได้แต่การทำงานนะคะดิฉันจะมองว่าถ้าทำงานแล้วเป็นการทำงานเชิงท่องเที่ยวอะค่ะอาจารย์ได้เที่ยวไปด้วยแล้วได้ทำงานไปด้วยก็รู้สึกมัน
ครับ เหมือนมีกำไรชีวิต
ใช่มันมีความสุขตรงนี้อะค่ะอาจารย์
ครับทั้งรายได้แล้วก็อิสรภาพเป็นสิ่งที่ได้รับจากธุรกิจนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะตอบโจทย์ได้ทีเดียวเลยค่ะ
ครับเห็นว่านอกเหนือจากนั้นยังได้ความมั่นใจให้กับทายาทด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
ก็เหมือน ลูกคนแรกอะนะคะอาจารย์เขาก็เป็นเด็กดีไม่เกเรอะค่ะเขาก็
ครับ
รู้สึกว่าไอ้ที่เราเป็น single mom เนี่ยเราก็เลี้ยงลูกได้ดีอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เชื่อฟังแล้วก็เรามีรายได้อะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ภูมิใจเขาก็บอกเพื่อนได้เลยว่าแม่ทำคุณครูที่โรงเรียนจะถามว่าแม่ทำอะไรเขาก็บอกแม่ทำธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนก็ตอบได้100%เต็มปากอะค่ะ
เพราะเราทำกิฟฟารีนอย่างเดียวจริงๆ
อย่างเดียวใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าส่งเขาเรียนเนี่ยก็เป็นรายได้จากกิฟฟารีนล้วนๆเลยอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับแต่จากกิฟฟารีนก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้สร้างครอบครัว
ค่ะ
ใหม่
ค่ะ
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยค่ะก็ทำกิฟฟารีนแล้วมีความสุขในทุกๆด้านก็คือในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็มาพบกับแฟนใหม่ก็ในธุรกิจกิฟฟารีนเหมือนกันเพราะว่าเรามองว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างแล้ว คู่คิดอะค่ะสำคัญถ้าเขาคิดอย่างเดียวกับเราแล้วทำธุรกิจเหมือนเราอะค่ะก็คือสามารถที่จะมาช่วยเหลือกันได้ก็มาเจอกันในธุรกิจกิฟฟารีนเพราะเราก็รักกิฟฟารีนเขาก็รักกิฟฟารีนเหมือนกันค่ะอาจารย์
ครับและเห็นว่าตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะมีทายาท
ค่ะ
ตัวน้อยๆด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กี่เดือนแล้วฮะ
ก็4 เดือนแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
4เดือนแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
ค่ะ ก็เป็นรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่ยินดีอะค่ะแล้วก็
ครับ
เป็นมรดกให้กับเขาอะค่ะเพราะว่าธุรกิจที่เราสร้างขึ้นเนี่ย เขาก็สามารถที่จะมารับต่อมรดกในอนาคตได้ค่ะเป็นความมั่นคง
ครับ วางแผนอนาคตเอาไว้ให้ลูกๆยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็คิดว่านะคะรายได้จากการสร้างธุรกิจนะคะก็คือถ้าอนาคตเขาจะเรียนจบแล้วเขาจะทำงานในด้านที่เขาชอบอะค่ะก็จะไม่ ให้มาทำธุรกิจเหมือนเราทีเดียวแต่ว่าให้เขาได้ชอบงานที่เขาชอบไปก่อนเหมือนตัวเองอะค่ะจะเลือกงานที่ชอบก่อนแต่พอปรากฏว่าสิ่งสำคัญอะมันต้องเจองานที่ใช่อะค่ะก็เลยให้ถ้าหลังจากที่เขาได้ประสบการณ์จากการทำงานแล้วก็อาจจะมอบตรงนี้ให้กับทายาทคนแรกแล้วก็จะสร้างธุรกิจเพิ่มเติมให้กับทายาทคนใหม่ด้วยอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ นั่นก็หมายความว่าให้เขาเตรียมตัวมารับช่วงต่อแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะให้เขาหาประสบการณ์ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะให้เขาหาประสบการณ์เขาจะได้ไม่มีคำถามเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าห้ามเขาไปหมดไปลองหาประสบการณ์ดูแล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องมาทำกิฟฟารีนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะ
แต่คิดว่าตอนนี้เขาก็น่าจะรักกิฟฟารีนเหมือนที่แม่รักอะค่ะอาจารย์
เผลอๆเขาอาจจะไม่อยากไปทำอย่างอื่นแล้วก็ได้นะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
เรียนจบมาเขาก็อาจจะมาทำกิฟฟารีนไปเลยนะครับเราก็มองว่านี่คือมรดกที่เราจะเตรียมเอาไว้ให้เขานะครับให้เขามารับช่วงหาประสบการณ์และกลับมาทำกิฟฟารีนนี่แหละรับช่วงไปเลยซึ่งตอนนี้ลูกคนแรกอายุเท่าไหร่แล้วนะฮะ
ค่ะ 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 อ๋อก็ตอนนี้16แล้วค่ะอาจารย์
16แล้วแล้วดูแนวโน้มว่าเขาก็รักกิฟฟารีนซะจนไม่อยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วมั้ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับทุกวันนี้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของคุณกุ๊กเองแต่ละวันแต่ละวันอยู่ที่ไหนฮะ
แรงบันดาลใจก็คิดว่าเกิดจากตัวเองอะค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะค่ะอาจารย์มีความสุขแล้วเราอยากจะทำสิ่งนั้นนะคะไปตลอดก็ ถ้าถามว่าจริงๆอะค่ะแรงบันดาลใจที่แท้จริงอะค่ะเกิดขึ้นจากการที่ดิฉันมองว่าถ้าทำงานแล้วมันตอบโจทย์ได้ทุกๆอย่างคืองานที่ใช่อะค่ะ จะสามารถตอบโจทย์ให้เรารู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเราได้ช่วยเหลือสังคมเราได้ทำให้คนอื่นมีรายได้ที่ดีตามหลังเรามา
ครับ
ค่ะตรงนี้ก็มองว่า เป็นการทำงานที่รู้สึกว่า ทำเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนอื่นนะคะก็รู้สึกดีกับตรงนี้พอสมควร
เหมือนแรงบันดาลใจเนี่ยมันอยู่ที่การมีส่วนช่วยให้คนอื่นได้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะค่รับ
ประสบความสำเร็จ ใช เขาประสบความสำเร็จเหมือนเราเดินตามหลังเรามาธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจ win-win business ก็โอเคค่ะรู้สึกยินดีตรงนี้
ครับ เป้าหมายต่อไปแล้วฮะที่วางไว้ ในชีวิตและก็ในกิฟฟารีนวางแผนไว้ยังไง
เป้าหมายต่อไปใช่ไหมคะเป้าหมายต่อไปก็คิดว่า คงจะไม่เลิกทำกิฟฟารีนก็คงจะทำจนประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่ณวันนี้ค่ะกำลังสร้างเครือข่ายที่เป็นมรดกให้กับลูกก็คือต้องสร้าง Paradise เพิ่มเติมอะค่ะอาจารย์
ครับ
ก็คือให้เขาประสบความสำเร็จและเขามีรายได้ที่มั่นคงเหมือนเราคิดว่าถ้าเขามีรายได้ที่เยอะเขาก็คงไม่หยุดที่จะทำกิฟฟารีนเหมือนที่เรารู้สึกว่าตอนนี้กิฟฟารีนเป็นธุรกิจสุดท้ายจริงๆที่ตอบโจทย์ชีวิตได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับเราก็อยากจะสร้างทีม
ค่ะ
ให้เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆมาถึงวันนี้ครับอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่เป็นแรงส่งเสริมสนับสนุนผลักดันและก็เป็นกำลังใจให้เราเดินมาจนถึงจุดที่เรียกว่าเป็นความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ คนแรกเลยนะคะก็คิดว่าคงต้องขอบคุณคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ตามมาด้วยก็คือลูกๆอะค่ะก็มองว่าถ้าแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
ของสองคนนี้นะคะสองท่านนี้นะคะก็มองว่า ถ้าไม่มีแม่คอยชี้แนะแล้วก็ช่วยเหลือบอกว่าเนี่ยทำเถอะลูกธุรกิจนี้มันดีนะคะก็คงคิดว่า อาจจะลังเลแต่ว่ามองว่าตอนนี้ค่ะดิฉันก็เต็มร้อยกับกิฟฟารีน 100% แล้วก็ขอบคุณ upline ค่ะคุณพี่สุภาวดีและอาจารย์วรเดชทองนอกนะคะที่มาเปิดโอกาสทางธุรกิจอันยิ่งใหญ่ให้กับดิฉันมองว่าถ้าสมมุติว่าธุรกิจกิฟฟารีนถ้าเราไม่รู้จักเราก็อาจจะยังต้องหางานอื่นทำไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
sideline นะคะ downline แล้วก็ทีมงานนะคะที่มองโฟกัสเป้าหมายเดียวกันแล้วก็คิดว่าจับมือกันทำงานร่วมกัน ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะอาจารย์
ครับอยากจะฝากข้อคิดอะไรถึงท่านผู้ชมซะหน่อยไหมครับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่อาจจะมีบางท่านที่อยากจะทำธุรกิจของกิฟฟารีนแต่ยังไม่มีความมั่นใจ บางคนอาจจะทำไปแล้วก็อาจจะรู้สึกเอ๊ะ มันใช่ไหมเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็นิดนึงนะคะก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเรามั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะขอให้เราลงมือแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะสิ่งสำคัญคือเราต้องมีวินัยสำหรับตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำโฟกัสเป้าหมายให้ได้ว่าเราต้องการอะไรถ้าเราต้องการอะไรแล้วเราทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ
ครับ
สิ่งอื่นใดนะคะจะเป็นอุปสรรคไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับตัวเราอะค่ะถ้าเราฝ่าฟันตรงนั้นไปได้ความสำเร็จเป็นของเราแน่นอนค่ะอาจารย์
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็คือแรงบันดาลใจของสุภาพสตรีคนหนึ่งนะครับที่พยายามตามหาความฝันของตัวเองทำมาแล้วหลายอาชีพและแม้กระทั่งเป็นเจ้าของกิจการก็ทำมาแล้วด้วยแต่เธอเลือกที่จะหยุดทุกอย่างไว้ที่ธุรกิจของกิฟฟารีนเพราะธุรกิจนี้สามารถตอบโจทย์ชีวิตและสร้างความสุขให้กับเธอได้จริงๆยังไงต้องขอบคุณนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ดีๆให้กับเราฟังในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณกุ๊กไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว
ค่ะ
ครั้งหน้าแขกรับเชิญในรายการของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณกุ๊กคงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ